กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มนะครับอ่ายอดวิวนะของคลิป Reels ไอ จี นี่สำหรับคนที่มียอดวิวเนาะนะครับก็สามารถเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels ไอ จี ตามผมก็ได้เลยนะครับ อ่ะสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมมาในตอนนี้กันก่อนนะครับอ่ะสวัสดิการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลยอ่ะเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะอ่ะพอเข้ามากันแล้วนะครับตอนนี้เขาจะเรานะครับลงชื่อใช้คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังยังไม่มีรหัสสมาชิกนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับอ่าที่การที่จะสมัครสมาชิกได้ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะฮะอ่าวิธีการสมัครสมาชิกก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลชื่อจริงนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรนะตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงๆมานะก็ได้นะครับอ่าต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้อ่าก็ต้องจดจำรหัสกันให้ดีเลยนะครับทำการยืนยันผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับอ่าแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้กันไปได้เลยนะ ปราบริการสมัครที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านเหมือนการลงชื่อนะครับเข้าใช้งานด้านนั้นตัวนี้ไปเลยนะครับอ่าส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะครับก็สามารถกดลงชื่อก็ใช้กันไปได้เลยตรงนี้ก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ อ่าบริการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจากตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นั่นเองก็เลือกไปที่ Instagram ตรงนี้ อ่าจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับอ่าก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Instagram ทั้งหมดเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้ตัวนี้ผมจะใช้หมวดหมู่เพิ่มยอดวิว Reels ตัวนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้กันหลายบริการกันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้บริการอันแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะจะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือไม่ตรงคำบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับตรงมันจะเป็นการวางลิงก์นะครับก็ไปเอาลิงก์ของคลิป Reels ไอ จี มาเลยก็เลือกคลิป Reels ขึ้นมานะครับ อาจากนั้นก็ copy ลิงก์มาเลยนะครับจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปนะครับในช่องนี้อ่านะครับจากนั้นก็ใส่จำนวนหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปเลยตัวการสักหนึ่งพันก็ใส่ หนึ่งพัน เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนเพื่อขึ้นมานะครับว่าระบบนะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะทำให้ขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อกันได้เลยนะเข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้ อ่ะก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องกันหรือเปล่านะครับอ่ะส่วนตัวนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ อ่ะก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ในการอยู่นะครับ ผมจะแนะนำเมนูนะครับต่างๆ ของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเมนูต่อมาก็จะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินกันก่อนได้เลยสำหรับคนที่ไม่มียอดเงินนะครับเพิ่งสมัครเข้ามาใช้งานกันนะก็สามารถ อ่าเติมเงินได้ทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะครับอังเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะอ่าชิวเพย์ตรงนี้จะเป็นหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันด้วยจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมแล้วก็ตู้เป็นเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยอ่าหรือว่าใช้ของคริปโตตรงนี้ถ้าเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะครับของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็สามารถใช้กันได้ด้วยนะส่วนในการขั้นตอนการก็อยู่ด้านล่างนี่ก็สามารถทำตามกันไปได้เลยต่อมาจะเป็น TrueMoney TrueMoney เลยก็สามารถทำตามคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถทำตามกันไปได้เลย อ่าต่อมาจะเป็นเมนูนะครับอ่าบริการเนี่ยจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการเนี่ยทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตัวนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมมาแล้วสามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็แค่ copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมไปเลยนะครับอ่ะส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างนะก็สามารถเข้ามาตัวนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้นะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดอ่าได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ อ่ะส่วนเมนูต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาและยอดไม่ขึ้นยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ อ่ะก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยก็คลิกเข้าไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะครับจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทาง add ไลน์นะครับก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานี่ครับเปิดขึ้นดูกันดีกว่าตอนนี้อ่ายอดวิวของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ในการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับก็กด refresh หน้าจอในครั้งไปเลย เอาละครับเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดิมอยู่ที่สองร้อยกว่าเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เลยนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆและเยอะมากๆด้วยนะตัวนี้อ่ะถ้ายอดขึ้นมาเยอะเกินขึ้นมาเยอะเกินไปแบบนี้นะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับอ่ะก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นี้เองครับอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดต้องการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการให้ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับอ่ะใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับอ่าส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ